สแน็คงาขี้ม้อน ขนมเพื่อสุขภาพที่มีอยู่จริง จากปัญหาสุขภาพที่อุบัติขึ้นในยุคปัจจุบันนี้ เราไม่สามารถมองข้ามเรื่องของขนมขบเคี้ยว กลุ่มสแน็คต่างๆไปได้เลย เพราะว่ามันก็คือสาเหตุสำคัญหนึ่งของการสะสมปัญหาทางสุขภาพให้เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นภาวะไขมันในเลือดสูง น้ำตาลในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง โรคแห่งความอ้วน หรือกลุ่มของโรค NCD ต่างๆ เพราะค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่ของผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวกลุ่มสแน็ค ขนมกรุบกรอบหลากหลายรูปแบบ มักจะใช้วัตถุดิบกลุ่มแป้งขัดขาว และน้ำตาลอุตสาหกรรมในการปรุงประกอบด้วยความร้อนที่สูงมาก จึงทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระกลุ่ม AGE มากขึ้นตามไปด้วย เราได้ตระหนักถึงผลกระทบทางสุขภาพของผู้รับประทาน เราจึงเริ่มจากพัฒนาเปลี่ยนวัตถุดิบ โดยการใช้คุณสมบัติทางธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในเมล็ดงาขี้ม้อน ที่ให้ความกรุบกรอบสูง โดยไม่ต้องปรุงแต่งใดๆ ประกอบกับการใช้คุณสมบัติการยึดเกาะขึ้นรูปด้วยกล้วยจากธรรมชาติที่มีทั้งรสชาติและทดแทนการใช้น้ำตาลอุตสาหกรรม เมื่อเรานำคุณสมบัติเด่นทั้งสอง จากงาขี้ม้อนและกล้วยมารวมตัวกัน เราไม่ได้เพียงแค่ได้ลักษณะความเป็นสแน็คหรือขนมกรุบกรอบขึ้นมาเพียงเท่านั้น แต่เรายังได้รสชาติที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้น โดยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมาย เพียงใส่เกลือหิมาลัยลงไปเพียงเล็กน้อย เพราะความหวานที่เหมาะสมเกิดจากน้ำตาลในธรรมชาติ ที่อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และความกลมกล่อมที่มาจากกล้วยน้ำว้า สอดประสานกับความมันที่มาจากไขมันดี ที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ส่งเสริมสุขภาพร่างกายที่มากับเมล็ดงา ทำให้เกิดเอกลักษณ์รสชาติที่พิเศษและลงตัว สิ่งที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งคือ เราเน้นการผลิตด้วยอุณหภูมิต่ำ เพียง 50 ถึงไม่เกิน 60 องศาเซลเซียส เพื่อลดการเกิดสารกลุ่ม AGE ในขณะให้ความร้อน เพื่อที่จะเข้าสู่เป้าหมายของขนมกรุบกรอบ สแน็คเพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับทุกคน